เครื่องมือช่าง อุปกรณ์เพื่อการทำงานต้องจัดเก็บ สินค้า ผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบในโรงงานอุตสาหกรรม ต้องจัดเก็บ ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือเพื่อใช้ในการแพทย์ ต้องจัดเก็บ เอกสาร แฟ้มข้อมูล หลักฐานที่สำคัญ ต้องจัดเก็บ แฟ้ม เวชระเบียน ฟิล์มเอ็กซเรย์ ต้องจัดเก็บ บริษัท Compact Storage Solution จำกัด หรือ CS Solution คือผู้วางแผน ออกแบบ ผลิต ขนย้าย ติดตั้ง ซ่อมบำรุง ระบบจัดเก็บเอกสาร เวชระเบียน และคลังสินค้า แบบมืออาชีพ อีกคุณภาพและบริการที่เหนือกว่า โทร 02-729-8370 หรือ 081-816-2206 www.ตู้เลื่อน.com